สวัสดีค่ะ บ้านไร่ไปเขานะคะ มื้อนี้นะคะเฮากะสิมาเอา ต้นนะคะ ต้นปกติเฮาขายแต่นอกับดอกนะคะ แต่ว่าก็มีคนสั่งนะคะ ว่าอยากได้ต้นที่แบบว่า มีดอกแล้วนะคะ มีดอกแล้วเอาแบบว่าบ่บานปานใดนะคะ เอาตุ่มๆมื้อนี้เฮาก็เลยมาเอานะคะ จะไปส่งนะคะ จะไปส่ง อันนี้เฮากะขุดนะคะ อันนี้เป็นคัตเตอร์เนาะ
ก็หน่อย
ขุดเลิกๆค่ะ เอาทั้ง หากทั้งดินพร้อมนะคะ เบิดเหงาเลยนะคะ เฮาเสียไปส่ง ชัยภูมินะคะชัยภูมิ อ่ะลองเบิ่งนะคะพี่น้องโอ้
มาทัน โอ้คือเอาถุงหน่อยหรือว่าเอาถุงมันดำถุงขาวมีไหมแม่อยู่บ้านบ่ได้เอามาติ
ได้ใส่ ตัวงามๆแล้วก็เลือกตัวงามๆนะคะให้ลูกค้า ว่าเอาที่ มีดอกตุ่มๆแน่ค่ะนะคะ นี่นะคะ เขาก็สิเอา ทั้งรากนะคะแล้วก็ดินพร้อม ทรงนะคะ ทรงวันนี้45ต้นนะคะ45ต้น ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อค่ะ นะคะ เริ่มต้นที่ต้นละ50 บาทนะคะต้นละ50 บาทคันทาอยู่ไก่เฮากะส่งฟรีนะคะส่งฟรี ไม่เกิน50 กิโลเมตรเนาะค่ะ นะคะ นั่นๆกะ บวกค่าส่งนะคะบวกค่าส่ง นะคะเฮากะแพ็ค ให้อย่างดี ก็ค่อยๆ จิ้มค่อยๆแงะเอาเนาะค่ะ เอาให้ได้ ดินนะคะเยอะๆนะคะรากจะไม่ขาดเนาะ คัตเตอร์ได้แล้วค่ะ
บอกลุงแล้ว
15 ต้น
นะ ปั๊ม
อันนี้ สิเอามะกะเล็ดค่ะ นะคะ
เอาว่าต้นนี่ เอาต้นมื้อนี้
เอา นี่ละ ตัวนี้ง่ายนี่ละ อ่ะ
นะ
กะ เก้านะคะ อันนี้เขากะ มะกะเล็ดนะคะลูกค้าคุณกะอยากได้เนาะ บอกว่าเอาเป็นดอกมาเลยนะคะ <laughs> นอกะสร้างไปปลูกแล้วนะคะกะขอบคุณลูกค้าหลายๆนะคะจากชัยภูมินะคะนอกะสร้างไปปลูกแล้วแต่ว่า อันมันบ่ ทันได้เป็นดอกเนาะค่ะ ก็เลยอยากได้แบบเป็นดอกไปเลยนะคะเป็นดอกไปเลยเขาก็เลย ลองทรงเบิงเนาะค่ะ ลองทรงเบิง เบิดต้นค่ะเบิดเหงานะคะเบิดเหงา ผู้ใดสนใจกะนี่นะคะคือไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะรอดไม่รอดรอด 100% นะคะเขากะแพ็คให้ย่างดีค่ะเดี๋ยวเอาถุงมาแพ็คก่อน นี่นางลงไต่มันจะค่อยเห็นต้นสูง อย่าอยู่อย่างนั้นมันเห็นห่างๆมันเห็นต้นห่าง
นี่ ไปตัดออกด้วยคลิป
อ่ะ แพ็คใส่ถุงยางดีเลยนะคะ รากเพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้รากมันขาดนะคะ ให้กับสีเอา ลงเบิดนี่นะคะพี่น้อง ชึบนะคะนี่ หนึ่งต้นนะคะ สวยๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ โหยางสูงนะคะบ่แพงค่ะพี่น้อง
คือบ่เอาซุ่มเป็นดอกมาน้ำหนึ่งเมีย
อันนี้เพื่อนลูกค้าเพื่อนจะได้แบบตุ่มๆนะคะขนาดเป็นหนอมันกะสีบานเร็วนะคะ เนี่ย
นี่ตัวหนึ่ง
นะคะ 50 บาทนะคะ โอ้คุ้มค่าอีดีค่ะ ปลูกอันนี้ ได้2 เดือนนะคะได้2 เดือน เราขายยกต้นเลยนะคะ ใครสนใจ กติดต่อมาเนาะค่ะ นี่บัวหลายเนาะ ตอนนี้กำลัง อันนี้
อันนั้นพอแล้วติ
ต้น50 60นะคะเขาบอกขายแพงค่ะ ราคาณสถานการณ์แบบนี้นะคะ ตาดก่อนนี่งามคัก แหนงเต็มเลย นะคะ อันนี้สร้อยทองเขาก็เอาแบบ ซ้อมดอกสีเลยค่ะทรงพุ่นนะ มี แหนง หลากเต็มเลยขาวๆนะคะ
มันบาน
นี่สร้อยทองค่ะ งามงาม นะคะขายยกต้นเลยนะคะ แบบนี้ก็ ถือว่าคุ้มค่าอยู่แล้วพี่น้องเนาะส่วนเขาสิปลูกได้บนอันคุ้มค่าคนซื้อไปได้ค่ะหนูว่าคุ้มค่าคนที่ซื้อไปนะคะ เพราะว่า2 เดือนเขาปลูกได้มาเขากะ ใครสนใจแบบนี้เขากะ ส่งนะคะ ส่งทั่วประเทศเลย มีจำนวนจำกัดเนาะ เพราะว่า มันบ่ได้แตกออกมาขึ้นนอเนาะค่ะต้นหนึ่งเขากัน ยกก่อเลย อ๋อยกก่อเลย แล้วก็ มัดยางดีเนาะค่ะ มัดยางดีเพื่อที่จะบ่ให้ ถืกล้มถืกแดด ใครสนใจกะ พี่น้องคะเบื้องต้นนี่ค่ะ นอหลายแห้งค่ะ คุณน่ะ เป็นซิปนอฟังข้างนี้ แล้วก็คุณน่ะค่ะ ฟังข้างนี้อีกด้วยค่ะนี่ ต้นละ50 บาทนะคะ หาที่ไหนได้ อ่อนซ้อนเนาะค่ะ อันนี้ก็ ห่อแล้วเรียบร้อยนะคะ กำลัง จะขนขึ้นรถ นะคะขนขึ้นรถ โอ้โห สุดเลย เยอะเลยนะคะแพ็คให้อย่างดี ขนขึ้นรถนะคะเราจะไปเที่ยวชัยภูมิกันนะคะ ลูกๆขนลูกขึ้นรถค่ะ
ไม่ต้องดึงเลย
นี่อะไรเนี่ย ทำไมทำหน้าอย่างนี้ ดูหน้าดิ <laughs> ท่าอะไรเนี่ย อะไรกับอะไรนะบวกกันอะไรกับอะไรนะ
เตะ
ยาเขียวกับคิงคองบวกกัน โอ้ย
บวกฮิปโปอีก
ปีเตอร์อะ เดี๋ยว ของเล่น อันนี้เป็นมาการเร็ตชมพู นะคะ พี่น้องค่ะ50 บาท60 บาทค่ะ
<laughs>
เขาสื่อเลยเนาะค่ะอันบักใหญ่ จะเป็นของฝากของขวัญก็ได้นะคะ ขึ้นบันไม้ก็ได้พี่น้องขึ้นบันไม้วันเกิด ใหญ่ นะคะเนี่ยแสดงความยินดีก็ มาการเร็ตได้นะคะมาการเร็ต แสดงถึง ออกถึงความรักนะคะ ความหมายของมาการเร็ต จะให้เอาดากด้วยล่ะ
ดูหัวใจ
เก่งเก่ง
ตกเลยนะ
ไม่ต้องทำให้ตก
โอ้สูงอะไรสูงเยอะมัน
ปีเตอร์ช่วยเออโหช่วยนะครับปีเตอร์ช่วย
ไม่ช่วย
อ้าว โอ้โหโอ้โห้
โอ เย็นหรือเปล่า แขนอ่ะ
สีเสื้อกับสีผิวก็คือกันทันที ฮะ
ตาค่ะบักวาเนาะ
<laughs> กล้าเข้าบอกว่า
ไม่ไหวแล้ว
อ้าว
เสร็จแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กด
ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดอะไรเลย
ติดตาม ให้บ้านไร่ไปเขาด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ขอบคุณดมด้วยค่ะ
ย
ไอติเตอร์บ๊ายบายไอติเตอร์ติเตอร์ติเตอร์บอก
ไปแล้วขอบคุณครับเร็ว หันไปเร็ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฝากด้วยฝากด้วย
แล้ว